เล็กๆ น่ารักแถมประหยัดน้ำมัน ค่างวดส่งสบายๆ แถมราคาเพียงแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะ เจอกับจอยแบบนี้นะคะ ต้องมีรถสวยๆ มาให้คุณลูกค้าชมกันนะคะ วันนี้เป็นคิวของเจ้า Eco Car ราคาประหยัดนะคะ คันเล็กๆ น่ารักน่าใช้นะ แถมประหยัดน้ำมันแล้วก็สบายตังในกระเป๋าด้วยค่ะ เดี๋ยวตามจอยไปชมกันเลยนะคะและสำหรับรถนะคะที่จอยนำมาให้คุณลูกค้าชมในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็น Suzuki Celerio นะคะ เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี นะคะ ตัวนี้ สาม สูบนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายๆ สบายๆ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ค่ะ และเจ้า Suzuki Celerio นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ซี ซี จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมค่า สองชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านหน้านะคะ ก็จะมีไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector ทั้งสองข้างนะคะ เป็นหลอดไส้ธรรมดา มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เพิ่มความส่องสว่างไปอีกค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ ดูสวยงามนะคะ น่ารักกระทัดรัดน่าใช้มากๆเลยค่ะ ทางด้านของล้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นล้อนะคะ ขอบ สิบสี่ นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงแก้มข้างนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับมือจับสีเดียวกับตัวรถทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็กันสาดสวยๆแบบนี้รอบคันเลยค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายของเขาก็ดีไซน์สวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เปิดด้านหลังได้นะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ ด้านหลังเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็สามารถเก็บสัมภาระข้าวของเครื่องใช้ของเราได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีสัมภาระเยอะๆนะคะ สามารถพับเบาะลงได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์นะคะสำหรับยางอะไหล่นะคะ แม่แรงที่ขันน็อตล้อนะคะ เตรียมไว้ให้ลูกค้าอย่างครบเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ จอยรับประกันว่าเป็นอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ นี่เดิมๆสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังถึงสองจุดค่ะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้กระจกคู่ตัวเลยนะคะ แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่สีดำตัดสลับกับลายเฉพาะตัวของ Celerio เลยนะคะ ตัวนี้เบาะของเขาสวยมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกไปเบาะสามารถพับลงได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ใครที่มีข้าวของเครื่องใช้เยอะๆ สามารถเก็บไว้ด้านหลังได้เลยค่ะ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ เป็นแบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ ภายในประตูนะ ฝั่งคนขับก็จะบุนะคะ ด้วยลวดลายสวยงามเป็นแบบนี้นะคะ ควบคุมด้วยกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ด้านพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เบาะฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะผ้าตกแต่งลวดลายเช่นเดียวกันนะคะ ดีไซน์ของเบาะสวยมากค่ะ ให้อารมณ์แบบรถสปอร์ตเลย ภายในนะคะ เห็นคันเล็กๆแบบนี้นะคะ กว้างขวางใช้ได้เลยค่ะ มาพร้อมกับวิทยุคู่ตัว แอร์ก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ขับง่ายๆสบายๆค่ะ ภายในพื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ แล้วก็ดีไซน์สวยงามวิสัยทัศน์ในการมองเห็นก็ชัดเจนนะคะ นี่ตรงกระจกนะคะ ตรงที่บังแดดมีให้ด้วยนะคะ มีไฟในเก๋งให้นะคะ อุปกรณ์ครบครันแบบนี้นะคะ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์ ตัวนี้เลขไมล์ แปดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเท่านั้นนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ตัวเลขเห็นชัดเจนค่ะ พวงมาลัยทรงสปอร์ตนะคะ สามก้าน มีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ทั้งสองด้านนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพัน ซีซี นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้ สาม สูบค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องเดิมนะคะ แบตเตอรี่ใช้งานปกติค่ะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะคะ ไม่เคยทำสีค่ะคันนี้นะคะ สังเกตได้เลยนะคะ น็อตไม่เคยขยับค่ะ
และถ้าหากสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจ Suzuki Celerio นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ GLX Gear Auto ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาทดลองขับนะคะ แล้วมาชมรถตัวจริงได้นะคะ ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา สาม นะคะ ตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรได้เลยนะคะ มาเจอเจอกับจอยนะคะ แล้วก็ทีมงานฝ่ายขายของเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ
เรายินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้นะคะจอยแล้วก็เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก็ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวรถสวยๆในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ